ขับตามไป แจ็ค เฮ้ยเฮ้ยคนคันนี้ไปดิ ขับตามไป แจ็ค คุณคุณหน้าเหมือนเป็นเพื่อนพี่วะ ไม่ได้เจอกันเป็นสิบปีหรือเกือบยี่สิบปีได้บ้าง แล้วแล้วบีบแตรหน่อยบีบแตรหน่อยบีบแตรหน่อย ไม่ได้เจอกันนานทักทายเพื่อนหน่อย พี่จำเขาได้ไหมโอ้ไม่เคยลืมเพื่อนหรอก เออ เออจอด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 นั่นนะจอดนั่นนะเลยไปอีกเลยเลยมันเออ
จอดจอดข้างหน้า
อ่า
พี่ตีเพิ่มมาไว้เลย
ถือถือใครคิดมาเลย เออ เดี๋ยวนะมันเออไอเดี๋ยวบันทึกไว้นะ
บันทึกเลย
อ่ามา เปิดเออเดี๋ยวนะแจ็คซ้ายเลยซ้ายดิแต่พี่จับที่กล้องนี้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยย้อนแสงอยู่บ่
บอกว่าย้อนครับ
เฮ้ย ทอมมี่ ทอมมี่ โอ้ยสบายดี เออเออ เลิกงานบ่โอ้ เลิกงานเพื่อนผมคนนี้ครับ คนพี่บูน้ำกันเตะบอลน้ำกันหนึ่งน้อย เพื่อนเป็นใบแต่ผมก็เพื่อนหักกันแห้ง เออไอ้เพิ่งเลิกงานบ่ เลิกงาน
ยัง
กินข้าวย่างกินข้าวย่างกินข้าวบ่
ครับ
ไปสีเลี้ยงเราเพื่อนเออกินเราเออมันเป็นใบ กะ จักสิบางไหนเนาะมันเป็นอย่างที่ดีใจ บ่ได้เว้าเล่นเว้าหัว นะครับผมก็เพิ่นเป็นหมู่กันว่าเตวันว่าอ่าเป็นเพิ่นเป็นอ้ายน้องครับบอกทุ่นหมู่ผมนะครับอยู่บ้านบ้านกลางเนาะบ้านหยัง
เจ๊เจ๊
เออ เออไอ้นี่เนาะเตวันเนาะ
เจ๊
เออ
เออเก็บเก็บเก็บอย่างนี้
เออ ขอได้ขอได้ขอได้ โอ้ไอ้ กินกินข้าวยังกินข้าวไปกินข้าวไปไปกินข้าวกันอันนี้นี่ จวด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 เนาะจวดจวดปะ จวดปะ อ่ะเดี๋ยวพาไปจวดกันอ่ะครับก็ สีสีเป็นยังไงสีซัวสีดี จะโด่งดังหรือไม่ไม่รู้ จะ แบบไหนชีวิตยังไงไม่รู้ แต่ที่รู้คือ คนอย่างผมไม่เคยลืมเพื่อนลืมพี่ลืมน้อง ลืมประชาชน ลืมตนเอง และ ลืมตัวนะครับผมบอกเลยนะครับผมก็คือผมคือเขา เมื่อนี้เราแต่งตัว มีหมาดมีส่ง <laughs> แต่จริงใจครับ ถ้าได้สัมผัสจะรักเองนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับหมูผมเดี๋ยวพาไปจวดกันพาไปกินเหล้ากัน <laughs> สวัสดีครับ เฮ้ย